นะคะวันนี้เราก็มาเจอกันในคลิปของเวกเตอร์เป็นบทใหม่นะคะเป็นบทใหม่ที่อาจจะต้องการรูปอาจจะใช้รูปภาพนิดนึงแต่ก่อนที่จะไป เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนของต่างๆเนี่ยเรามาทบทวนก่อนนะคะไม่ใช่ทบทวนมาดูสมบัติของเวกเตอร์ก่อนเบื้องต้นนะคะพื้นฐานของเวกเตอร์อันดับแรกเลยค่ะอันดับแรกบทนิยามที่1ถ้าหนูไปเปิดดูนะเขาจะบอกว่า ป <coughs> ริมาณเนี่ยแบ่งออกเป็นปริมาณอะไรบ้างฉะนั้นเนี่ยครูก็สรุปย่อยๆเลยบทนิยามที่1จะพูดว่าปริมาณสเกลาร์กับปริมาณเวกเตอร์ฉะนั้นเราต้องแยกออกให้ได้ปริมาณสเกลาร์คือปริมาณที่มีแต่ขนาดเช่นน้ำหนักส่วนสูงอุณหภูมิมีแต่ขนาดถูกไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้ปริมาณเวกเตอร์เป็นแบบไหนปริมาณเวกเตอร์คือมีทิศทางกับขนาดเช่นความเร่งอัตราเร็วเช่นเดินจากระยะเดิน เป็นระยะทาง5กิโลเมตรไปทางทิศเหนือแบบนี้ค่ะนี่เขาเรียกว่าปริมาณเวกเตอร์คือมีทั้งขนาดและ ทิศทางฉะนั้นมาดูว่า สัญลักษณ์ของเวกเตอร์อะค่ะนี่ค่ะสัญลักษณ์ของเวกเตอร์นี่คือ รูปนะคะแสดง A เป็นจุดเริ่มต้น B เป็นจุดสิ้นสุดเราจะใช้หัวลูกศรข้างเดียวแล้วเวลาเรามาเขียนสัญลักษณ์เนี่ยค่ะเราถ้าเป็นชื่อตัวอักษรก็จะเริ่มที่จุด A ก่อนแล้วมาที่จุด B แบบนี้เขาอ่านว่าเวกเตอร์ A B มีจุด A เป็นจุดเริ่มต้นและจุด B เป็นจุดสิ้นสุดกรณีที่เป็นตัวอักษรต่อไปกรณีที่ไม่มีตัวอักษรที่เป็นจุดเริ่มหรือจุดสิ้นสุดแต่ใช้ตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะแทนเวกเตอร์เราก็จะได้เวกเตอร์ u เขียนแบบนี้นะคะหรือ เท่ากับแบบนี้ก็ได้เพิ่มแทรกเข้าไปเวกเตอร์ u เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เป็นเวกเตอร์ u นะคะต่อไปอีกอันหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือสัญลักษณ์ค่าสัมบูรณ์แล้วข้างในเป็นสัญลักษณ์ของเวกเตอร์แบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าขนาดของเวกเตอร์ก็จะออกมาเป็น5เมตร10เมตร2เมตรหรือกี่เซนก็แล้วแต่หน่วยของมันแต่ลักษณะแบบนี้จะเป็นขนาดโอเคไหมคะ เดี๋ยวมาเจอกันต่อนะคะ นะคะต่อไปมาดูบทนิยามที่2บทนิยามที่2ว่าด้วยเรื่องการขนานกันนะคะรอบที่แล้วที่ครูสอนในมีตเนี่ยครูพูดผิดเป็นขนาดใช่ไหมฉะนั้นวันนี้มาขนานกันนะคะบทนิยามที่2เรื่องการขนานกันของเวกเตอร์การขนานนะคะ หลักๆก็คือ 1 มีทิศทางเดียวกัน 2 หรือจะมีทิศทางตรงข้ามก็ได้สัญลักษณ์เนี่ยค่ะเวกเตอร์ u ขนานกับเวกเตอร์ v จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะเราอ่านว่าเวกเตอร์ u ขนานกับเวกเตอร์ v ฉะนั้นรูปการขนานในกรณีที่มีทิศทางเดียวกันเนี่ยค่ะมันก็จะไปการขนานเรื่อยๆนะคะขนานกันไม่มีทางบรรจบกันถูกไหมคะแต่นี้ลักษณะของทิศทางตรงข้าม u มาทางนี้ v ไปทางนี้แบบนี้เขาก็เรียกขนานกันแบบนี้ทิศทางตรงกันข้ามแต่แบบนี้ทิศทางเดียวกันโอเคนะคะ มาบทนิยามที่2ค่ะมาบทนิยามที่3นะคะบทนิยามที่3พูดถึงการเท่ากับฉะนั้นการเท่ากับเวกเตอร์ u จะเท่ากับเวกเตอร์ v ก็ต่อเมื่อ 1 ทิศทางเดียวกัน 2 ขนาดเท่ากันเป็นแบบไหนถ้าทิศทางไปทางไหนก็ไปทางนั้นเหมือนกันส่วนขนาดถ้าสมมตินี่ขนาดของเวกเตอร์ u 5 ขนาดของเวกเตอร์ u ก็ 5 ฉะนั้นเราถึงจะเขียนได้ว่าเวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ v นี่คือการเท่ากันโอเคนะคะ ต่อไปบทนิยาม มาดูบทนิยามที่ 4 บทนิยามสุดท้ายของคลิปแล้วนะในการที่เราเรียนรู้เบื้องต้นก่อนเกี่ยวกับเวกเตอร์นะคะมาดูบทนิยามที่ 4 คือนิเสธนิเสธคืออะไรถ้าเราเรียนรู้มาคำว่านิเสธคือตรงข้ามถูกไหมคะฉะนั้นสัญลักษณ์นิเสธของเวกเตอร์จะเป็นขีดแบบนี้นะคะหรือเครื่องหมายลบนั่นเองอยู่หน้าเวกเตอร์ตัวไหนก็คือนิเสธของตัวนั้นเช่นถ้าครูบอกว่า นี่คือเวกเตอร์ u ฉะนั้นจงหานิเสธของเวกเตอร์ u ฉะนั้นนิเสธของเวกเตอร์ u เวลาเราเขียนรูป นิเสธของเวกเตอร์ u ก็จะได้แบบนี้ค่ะเพราะว่าเวกเตอร์ u มาทางนี้นิเสธก็จะกลับอีกทางหนึ่งโอเคไหมคะนี่คือนิเสธของเวกเตอร์นิเสธตัวไหนก็คือจะทิศทางตรงกันข้ามนะคะฉะนั้นถ้าอีกอันหนึ่งข้อสังเกต เป็นนิเสธซ้อน นิเสธ ก็จะได้ตัวเดิม โอเคไหมคะทีแรกหนูดูนะถ้าครูแสดงรูปให้ดู ครูสมมุติขึ้นมาก่อน ว่านี่คือเวกเตอร์ u เวกเตอร์ u แล้วทีนี้นิเสธของเวกเตอร์ u อันดับแรกนิเสธตัวเดียวก่อน ได้แบบนี้ต่อไปนิเสธของตัวนี้อีกถูกไหมคะนี่ได้แล้วนิเสธของตัวนี้ก็คือเครื่องหมายเนี้ยมันก็กลับมาทางนี้ สุดท้าย คือได้อัน เดิม ฉะนั้นนิเสธซ้อนนิเสธได้ตัว เดิมค่ะ โอเคไหมคะ ฉะนั้นให้ดูด้วยว่าพูดถึงนิเสธกี่ครั้ง ถ้านิเสธคือเครื่องหมายตรงข้าม ฉะนั้นให้หนูกลับไปรีใหม่นะคะ สมบัติของเวกเตอร์ ตั้งแต่ปริมาณสเกลาร์ปริมาณเวกเตอร์นะคะ สัญลักษณ์ การเท่ากันขนาดนิเสธของเวกเตอร์ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนะคะ หนูลองไปทำแบบฝึกหัดที่อยู่ ท้ายบทลองดูเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย